เปลี่ยนหัวพิมพ์ Printer canon MP สองแปดเจ็ด นะคะ อันนี้เป็นเครื่องปริ้นของลูกค้าค่ะ เราล้างหัวพิมพ์ให้แล้ว แต่ว่า ก็ยังลายอยู่ถึงเวลาต้องเปลี่ยนนะคะ Canon MP สองแปดเจ็ด ใช้หัวพิมพ์รุ่น แปดหนึ่งศูนย์ นะคะ ของร้านเราจะใช้ของแท้เท่านั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็เจาะ เจาะ ก่อนอื่นนะคะ เจาะหัวพิมพ์ เจาะหัวพิมพ์ให้ตรงรูที่เขากำหนดมานะคะ แล้วก็ใส่ใส่จุก เปลี่ยนง่ายค่ะ ผู้หญิงก็เปลี่ยนได้ อันนี้เปลี่ยนหัวพิมพ์ที่ร้าน เค พี ของเรา ก็บัวก็จะเป็นคนเปลี่ยนเองนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ไล่หมึกเข้าไป แค่นี้ค่ะ เปลี่ยนง่ายๆ เปลี่ยนง่ายค่ะ เปลี่ยนหัวพิมพ์ ถ้าไม่มีปัญหาอื่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลองซับดู ก็โอเค ใส่เข้าไปค่ะ ทดสอบดูนะคะ กดทดสอบค่ะ กดปุ่มเครื่องมือแล้วก็ปุ่มสตาร์ทสีหรือดำก็ได้นะคะ ทดสอบ อันนี้ตอนแรกหัวพิมพ์สีลูกค้าก็ไม่ออกนะคะ บัวก็มาไล่หมึกให้ ทำความสะอาดเครื่อง ด้วยน้ำยานะคะ เซเว่นก็มีขาย สะอาดค่ะ ทำความสะอาดแล้วก็ป้องกันฝุ่นเกาะ ง่ายๆค่ะ ช่างผู้หญิงก็ทำได้ เนี่ยค่ะ ออกมาก็จะได้สีสวยๆ เหมือนซื้อเครื่องใหม่อย่างนี้แหละค่ะ